ยืนยันความฮอตของแม่เหล็กคนใหม่ได้เลยค่ะ เพราะเมื่อเช้านี้นะคะนางเอกใหม่ พิงกี้สาวิกาดูดพี่ๆสื่อมวลชนมาร่วมพิธีบวงสรวงละครเรื่องแรกของช่อง 3 สแน่นขนาดค่ะ โดยมีพระเอกศรราม ตุ้ย เกียรติกมล น้องใหม่แจ็คกี้ชาคลีน กิฟต์อัญชิสา ครูดุ๊กพานุเดชและอีกเพียบเลยนะคะ มาร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์แห่งทีวีซีนตั้งใจจัดพิธีกรรมอย่างละเอียด เพราะละครเรื่องนี้เป็นละครแนวลึกลับไสยศาสตร์ เรื่องของตำนานผีพรายนะคะ งานนี้ก็มีการจัดบูชาองค์พระพิฆเนศไหว้ศาลพระภูมิ และจุดประทัดเพื่อขออภัยวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย ให้มารับเครื่องเซ่นค่ะ โดยนอกจากเนื้อเรื่องและตัวดาราที่จะมาสร้างสีสันแล้วนะคะ จะเป็นการเปิดมิติใหม่ให้กับแฟนๆหน้าจอ ตัวเอกที่ทีมงานละครทีวีซีนประณีตสุดๆ ก็คือเป็นเรื่องของเทคนิคพิเศษ ที่เตรียมขนมาลงจอกันอย่างแน่นแบบฮอลลีวูดทั้งคอมพิวเตอร์กราฟิก ทั้งฉาก green screen ทั้งบู๊ทั้งเอฟเฟกต์รับรองเลยว่าคุณผู้ชมจะได้ดูการไล่ล่าผีพรายกันอย่างระทึกทุกวินาทีเลยทีเดียว พิงกี้เขา confirm มาเลยทีเดียวละค่ะ
กี้ไม่กลัวผีนะ
ไม่ค่อยกลัวแต่จริงๆแล้วคือกี้อ่านบทตั้งแต่แรกแล้วนะคะกี้รู้สึกว่าต้องทำการไหว้แบบนี้เลยล่ะเพราะว่า ของเงาพรายเนี่ยจะมีการที่เขาเรียกว่าอะไรไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีตัวแสดงที่
ครับ
ลี้ลับอะไรอย่างงี้ซึ่งเราก็ต้องจำเป็นจะต้องไหว้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ทำถูกต้องนะฮะแม้ว่าจะเป็นชื่อสมมุติในละครก็ตามหรือว่าบทประพันธ์ก็ตามแต่เราก็ควรจะเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือว่าดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับผมต่อเลย
ถ้า คิดถึงเราสองคนนะคะพิงกี้กับพี่หนุ่มเป็นครั้งแรกสำหรับช่อง3นะคะก็
ครับ
ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเงาพรายเป็นละครที่ค่อนข้างจะไม่มีเนาะแบบนี้นานแล้วนะคะเป็นละครลี้ลับนะคะยังไงก็ฝากไว้
ใช่ฮะ ก็คงต้องฝากครับสำหรับแฟนๆนะครับทางช่อง3นะฮะแล้วก็แฟนๆละครนะครับของพวกเราสองคนและที่สำคัญนะครับ แฟนๆของคุณแก้วเกล้านะครับที่ได้อ่านหนังสือเรื่องเงาพรายแล้วนะฮะเคยอ่านแล้วชอบบทประพันธ์เรื่องนี้แล้วก็จินตนาการไว้ตั้งนานแล้วว่าเมื่อไหร่จะมาทำละครวันนี้ได้มาทำละครแล้วนะครับจะได้ดูเป็นภาพแล้วก็มีเสียงแล้วนะครับตามใจยังไงช่วยติดตามมาสองคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับเงาพรายครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
น้องเป็นเรื่องแรกนะครับ
เรื่องแรกค่ะ
ส่วนผมนี่เคยจงกลหญิงเทียนมาแล้วฮะที่มีอารมณ์วิญญาณมานิดๆนะครับ
ก็มีกลัวกลัวบ้างค่ะ เพราะว่าส่วนมากเวลาแบบเขาถ่ายหนังผีก็จะชอบมีข่าวออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูก็คือตั้งใจสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คงโอเคถ้าเราตั้งใจทำ
คือถ้าเกิดเราทำดีคิดดีผมว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็น่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ
เรื่องนี้จะหลอนกว่า <laughs> มันจะแตกต่างกับเรื่องอื่นๆนะอันนี้มันเป็นพลายมันไม่ใช่เป็นคนที่ตายแล้วอะนะอันนี้มันจะเป็นตัวพลาย ซึ่งมันก็จะ มันก็จะยากขึ้นในการที่จะนำเสนอ แต่ว่าด้วยบทประพันธ์เนี่ยที่สนุกมากของ อาจารย์วอนะฮะเทคนิค CG อะไรอย่างเงี้ยมันคงมีบ้างแต่พี่ได้คุยกับผู้กำกับแล้วคงจะใช้น้อยเราจะใช้วิธีการอื่น นะอันนั้นต้องอุบเป็นความลับนิดนึง แต่ว่า คงจะใช้อะไรที่มันดูแล้วมันหลอนๆใช้ด้วยภาพด้วยเสียงด้วยต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ได้ทั้งความสนุกด้วยทั้งความตื่นเต้นนะ แล้วก็ได้แง่คิดอะไรต่างๆด้วยแฟนๆทีวีซีนไม่น่าจะผิดหวังแล้วก็แฟนของที่อื่นก็ไม่น่าจะผิดหวังด้วยเหมือนกัน